นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาเรียนเรื่องของการหาอนุพันธ์นะครับ differential equation ครูจะสอนวิธีการหาและวิธีการใช้งานเลยมันจะได้ง่ายนะครับ มาดูสูตร 1 ถึงสูตร 7 กันนะครับสูตร 1 นะครับสูตร1เท่ากับ diff c เท่ากับ 0 c ในที่นี้คือค่าคงที่ ค่าคงที่คืออะไร ค่าคงที่คือตัวเลขที่เราหาค่าได้นับได้นั่นเองค่าคงที่ เพราะฉะนั้นการ diff ค่าคงที่ตัวเดียว diff ตัวเลขเดียวๆเพียวๆค่าที่ได้มันคือมีค่าเท่ากับ 0จำเลยครับนี่คือตามสูตรของมัน เพราะฉะนั้นตัวอย่างเช่น diff 5 by dx อย่างเงี้ยครับตัวเลขเพียวๆค่าคงที่เดียวๆมีค่าเท่ากับ 0 diff 10 by dx เท่ากับ0เห็นไหมครับหรือ diff -2 by dx นะครับตัวเลขเพียวๆเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 เสมอนะครับนี่คือสูตรที่ 1อันนี้คือสูตร1ว่าตัวเลขเพียวๆทีนี้มาดูสูตรที่2นะครับมาดูสูตรที่2นะสูตรที่ 2 ก็คือสูตร dx by dx dx by dx มีค่าเท่ากับ 1 ถ้าเจอในรูปแบบนี้เมื่อไหร่ก็เหมือนกับหารการหารกันลงมาครับข้างบน dx ข้างล่าง dx หารกันก็เท่ากับ1เพราะถ้าเจอรูปแบบนี้เมื่อไหร่มีค่าเท่ากับ 1 เสมอ dx by dx เท่ากับ1นะครับอันนี้กูคงไม่ต้องมีตัวอย่างนะมีตัวอย่างมีรูปแบบเดียวคือ dx by dx มีค่าเท่ากับ1มาดูสูตร 3 สูตร 3 นี้เขาเรียกว่า diff ผลบวก diff ผลบวก หรือผลลบแล้วแต่นะบวกหรือลบ แล้วแต่ข้างในเป็นอะไร บวกก็เป็นบวกลบก็เป็นลบนะครับในที่นี้คือ diff u บวก v บวกลบ w เราสามารถแยก diff ได้ทีละตัวเลยนะครับแยกทีละตัวโดยเครื่องหมายยังคงเป็นเดิมนะพอ diff แล้วค่านี้เป็นของ u เนี่ยเป็นของอะไร v เป็นของอะไรหรือ w เป็นของอะไร ก็กลับไปย้อนดูสูตรต้นๆหรือสูตรอื่นต่อไปนะครับ นี่คือ diff ผลบวก เราสามารถแยก diff ได้เป็นพจน์ๆเอาเช่นนะเช่น diff 5x บวก2ลบ1อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ diff นี้เราสามารถเราบอกว่าเจอเครื่องหมายบวกลบเมื่อไหร่เขาเรียกว่า diff ผลบวกเพราะฉะนั้นเราแยก diff ได้เลยกลายเป็น diff 5x บวก diff 2ลบ diff 1เห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ในวงเล็บสามารถแยก diff ได้แยกมาเป็นพจน์ใครพจน์มันได้ ทีนี้ก็มาดูแต่ละ diff อีก diff 5x 5x ดึงค่าคงที่ออกมาก็ได้5นะ dx by dx เท่ากับ1เห็นไหมครับเท่ากับ1อันนี้ diff 2เนี่ยเข้าสู่ที่สูตรแรกเลยเห็นไหมครับเข้าสูตรแรกเลยค่าคงที่เท่ากับ0นะครับ diff นี้ค่าคงที่เหมือนกันเท่ากับ0เช่นเดียวกันนะครับและคำตอบข้อนี้ก็คือ 5 ตัวเดียวเพียวๆเห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่า diff ผลบวกนะครับ diff ผลบวก ต่อมาสูตรที่ 4 นะครับ diff c u เท่ากับ c คูณ diff u หมายความว่าไงหมายว่า c ตัวนี้ต้องเป็นค่าคงที่ด้วยนะครับ c ตัวนี้คือค่าคงที่ ค่าคงที่ด้วยนะครับค่าคงที่หมายถึงตัวเลขที่ครูบอกไปนั้นเราสามารถดึงค่าคงที่มาไว้หน้าแล้ว diff ตัวหลังได้ตัวเดียวเช่น diff 5x by dx เห็นไหมครับ5คือค่าคงที่ดึงมันมาข้างหน้าครับก็ได้เท่ากับ5ข้างหลังเหลือง dx by dx เห็นไหมพอ dx by dx ปั๊บก็กลับมาดูในสูตรที่2เนี่ยมันเท่ากับ1เพราะฉะนั้น1คูณ5ก็เท่ากับ5เห็นไหมครับเอาใหม่ diff 10x by dx นะครับสูตรที่ลากไว้หน้าก็จะเป็น10 diff by diff x by dx เท่ากับ1 1คูณ10ก็เท่ากับ1ก็เท่ากับ10เห็นไหมครับเท่ากับ10โอเคนะนี่คือการ diff ในสูตรที่4ครับค่าคงที่ดึงออกมาแล้ว diff ตัวหลังค่าคงที่ดึงออกมา diff ตัวหลังนะครับ โอเคทีนี้มาดูสูตรที่5สูตรที่5ว่าในเรื่องของ diff u คูณ v ครูให้อนุมานเป็น diff ผลคูณ ผลคูณนะครับสูตรของมันคือตัวนี้นะวิธีการจำนะครับตัวนี้ u คือตัวหน้า v คือตัวหลังนะครับหน้าหลังเพราะฉะนั้นวิธีการจำสูตรก็คือ u คูณ v คือหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า อย่าลืมนะครับ u คือหน้า v คือหลัง สูตรมันคำตอบมันคือหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า นะผลคูณทำยังไงเช่น diff 2x คูณ x อย่างนี้นะครับ by dx อันนี้คือหน้าอันนี้คือหลังเห็นไหมครับคำตอบมันคือ หน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้าเห็นไหม 2x นะครับอันนี้ 2x นะ 2x นะ 2x เพราะคือตัวหน้าเพราะนั้นตัวไหนที่ไม่ใช้ดึงลงมาครับตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ดึงลงมาก่อน 2x อ้าว diff หลัง dx by dx เท่ากับ1เห็นไหมครับบวก x ดึงลงมาก่อน diff หลัง diff 2x ก็มาใช้สูตร ที่4ดึงค่าคงที่ออกไปดังนั้นก็ได้กับ2เพราะนั้นผลคูณนี้ก็ได้เป็น 2x บวก 2x เท่ากับ 4x นี่คือคำตอบ เห็นไหมครับ 2x บวก 2x ได้กับ 4x นี่คือคำตอบ1คูณ 2x ได้ 2x 2คูณ x ได้ 2x เพราะฉะนั้น 2x บวก 2x ได้เท่ากับ 4x นั่นนี่คือตัวอย่างการคูณจำหน้ากับหลังไว้นะครับแล้วแทนค่าแล้วดิฟกับป้านะครับโอเค อีกตัวหนึ่ง สูตรที่6ครูให้เป็น diff ผลหาร นะครับอันนี้มองให้เป็นบน อันนี้มองให้เป็นล่าง สูตรมันคือหรือคำตอบมันคือล่างดิฟบนลบบนดิฟล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสอง นี่คือสูตรมันหาบนหาล่างให้เจอแล้วใส่สูตรตามนี้ไปแล้วก็ดิฟออกมาดูตัวอย่างเช่น x 5ลบ1ส่วน5บวก1นะครับ by dx อันนี้เป็นบน อันนี้เป็นล่าง คำตอบคือ ล่างดิฟบนเพราะนั้นก็คือ5บวก1นี่คือล่าง ดิฟบนก็คือ5ลบ1ลบบน5ลบ1ดิฟล่าง5บวก1ดิฟทั้งหมดส่วนด้วยล่างกำลังสองตัวนี้คือล่างก็คือ5บวก1ทั้งหมดกำลังสอง แทนค่าลงไปครับยังไม่จบตัวนี้ยังไม่ใช้ดึงลงมา5บวก1นะดิฟ5ได้เท่ากับ0ดิฟ1เท่ากับ0เพราะฉะนั้นพจน์แรกเหลือตัวเดียวนะครับลบ5ดึงลงมาครับ5ลบ1ดิฟ5เท่ากับ0เหมือนกันดิฟบวก1เท่ากับ0เหมือนกันเพราะฉะนั้นพจน์หลังเหลือตัวเดียวเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบ ของข้อนี้เห็นไหมครับดึงมาเข้าสูตรให้ได้แล้วก็ดิฟทีละตัวนะครับมาดูอันสุดท้ายครับดิฟ x กำลัง n x คือจำนวนเต็ม n คือตัวเลขยกกำลังนะครับ คำตอบมันก็คือเท่ากับ n x กำลัง n ถอยไป1หรือลบ1มาดูตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นดิฟนะ x กำลัง5 x นะครับ n คือ5นะ n คือ5เท่ากับ n ไว้หน้าก็คือ 5x 5กำลังลดไป1ก็เหลือ4เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบ อีกข้อหนึ่งครับดิฟ x กำลัง10คำตอบคือดึง10ลงมาข้างหน้าก็10 x กำลังถอยไป1ก็เหลือ9นะครับนี่คือสมบัติของการใช้สูตรที่7เพราะฉะนั้นการเรียนวิชานี้นะครับครูบอกเลยว่านักเรียนจะต้องศึกษาและทำบ่อยๆเวลาครูมีจำกัดครูจะยกตัวอย่างให้น้อยหน่อยนะครับถ้าศึกษาเพิ่มเนี่ยในอินเทอร์เน็ตในหนังสือนี่มีเยอะมากมายถ้าเราไปดูนะครับมันไม่ยากเราต้องใช้ให้เป็นนะครับนี่ครูมาสอนนี่คือฝึกให้ใช้ให้เป็นเลยนะครับเพราะในวิชาวงจรไฟฟ้าสายสลับเนี่ยมันจะรายละเอียดเยอะเพราะนั้นครูฝากไปแล้วครูจะส่งแบบการบ้านไปให้ดูอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับ